ข้าคือวิญญาณจิ้งจอกศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มกันซากปรักหักพังของจักรพรรดิมนุษย์ เจ้าเป็นคนปลุกข้าขึ้นมาหรอ หืม จือตี้ซุน เจ้าปลุกสายเลือดของจักรพรรดิหรอ สายเลือดของลูกสาวเจ้า จือลัวหยันก็ถูกปลุกเช่นกัน เจ้าไม่พานางมากับเจ้าหรอ นางปลุกสายเลือดของนางที่ไหน มองหานาง มองหานางทันที ค้นหาลูกสาวของจือตี้ซุน และจับนางกลับมาทันที ฮ่าฮ่าฮ่า จือลัวหยาน หากเจอผู้หญิงคนนี้และได้แต่งงานกับทายาทของตระกูล มันจะน่าทึ่งสำหรับทายาทรุ่นต่อไปที่มีสายเลือดครึ่งหนึ่งของจักรพรรดิ ผู้เฒ่าเสวีย เจ้าเอาจือตี้ซุนไป จือลัวหยาน ผู้หญิงคนนี้ ถึงเวลาที่เราต้องต่อสู้แล้ว ผู้เฒ่าเสวีย มันแปลก ในเมื่อท่านขอบรรพบุรุษตระกูลเสวียให้ช่วยเหลือลูกสาวกับลูกเขย ทำไมท่านไม่นำหลานสาวของท่านกลับมาด้วย ข้าเสียใจจริงๆ แล้วลูกคนอื่นๆของข้าล่ะ ลูกทั้งสองคนของเจ้าตายในสงคราม คาดไม่ถึง เหลือแค่หยานเอ๋อเท่านั้น วิญญาณจิ้งจอกแห่งซากปรักหักพังของจักรพรรดิมนุษย์สามารถคาดคะเนความลับของสวรรค์และไม่เคยพลาด ลูกชายสองคนของข้าตายแล้ว และพวกเขาไม่อยู่ในโลกนี้อีกต่อไป เราต้องหาทางเร่งแผนการของเรา หลังจากพาพ่อแม่ของเจ้าไปกับเจ้า รีบตามหาหยานเอ๋อ สถานการณ์ของนางถูกเปิดเผย ข้าเกรงว่าผู้คนมากมายกำลังพยายามตามหานาง
อืม
หยานเอ๋อ อดทนไว้ พ่อแม่ของเจ้าจะมาช่วยเจ้าในไม่ช้า
อาณาจักรปีศาจหยานซือกว้างและใหญ่โตมาก มันแปลกจริงๆที่เจ้าสามารถกลายเป็นจักรพรรดินี หากคุยกันด้วยกำปั้น ข้าไม่มีคู่ต่อสู้ในอาณาจักรปีศาจหยานซือ ไม่ ข้ากำลังกลับไปยังบ้านเมืองของข้าอย่างชัดเจน ทำไมข้ารู้สึกประหม่า เป็นไปได้ไหมว่าข้าได้เรียนกับจือลัวหยานและรู้ว่ามันลำบากที่ได้กลายเป็นจักรพรรดินี
เรากำลังไปบ้านเกิดของเจ้า ทำไมเจ้ากลับประหม่าแทน ร่าเริงหน่อย
อืม วัวโง่ตัวนี้หมดหนทางจริงๆ
ท่านเสี่ยว เรามาถึงอาณาจักรปีศาจศักดิ์สิทธิ์แล้ว
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ